สิริ
ว่าพรือ
มีคนถามว่าแหลงใต้ได้กันเหรอ
แหลงได้หิดหิด
ปันปือเหลาแหลงได้ติด
แหลงได้บางคำแต่ไม่ค่อยชัดเท่าใด
อ๋อเคยมาอยู่ภาคใต้กันเหรอ
แรกก่อนเคยไปรับซื้อและหัวครกแถวแถวท่าหลาบ้านเติ้ลงั้นแหละ
อะไรเหลาและถั่วครก
โม่เหมือนเปรตนี่มึงและยาร่วงงั้น
อ๋อ ถึงแหลงคำไหนได้เลยมั่งอะ
แดงแปลบเขียวอ่ำดำปิกลุกลิกยิกแมทแตกเดียวเดียวใจ
แล้วมีคำไหนเลย
ที่ถามอีตายไม่พักทำไรแล้วกูวันวัน
ถามอิดถามอุ้ยทำเป็นวิบหน้าหวังนี้
แจ็บแบดหัวจังไปแล้วกูคันพันนี้
เออไปตาไม่ถามแล้วไม่งั้นไม่กวนแล้วแค่นี้แหละ สิริ ร้านส้มตำร้อยเร่งไปทางไหนเวะ
ไปทางเดิมที่ไปแรกแต่ว่าทางเดียวกับบ้านเมียน้อยมึงหัน
เปรตจริงสิรินี่อ่าเดี๋ยวให้กูรับกับเมียแล้ว
แล้วมึงถามกูไซนี้
ไม่มันมันเคี้ยว กูมากับเมียสิริ
กูเพลอรู้เราว่าเมียมึงมากัน
มันมัวแล้วสิริรวนแล้วนี่กูวะ จับ
เป็นไรวันนี้และซึมซึมจังนิสาว่า
เสียรุมเมียแม่ตังตำน้ำเลย
วัดหลักหูให้ดังเปรียนี้เร่อเร่อแรง
วันละกูก็ไม่ได้เข้าบ้านเลยสิริ
เข้าทางมึงเลยได้ไปนอนบ้านเพื่อน
ไปบื้อไม้ตังสักบาทนะ
พลอยเพื่อนสักหม้อก่อนตะมีต่างค่อยเลี้ยงมันหลบ
โมนี่กี่ชิติตาย
แรกนูมึงขี้ชิดกับมันเบอะ
ยิงเล่นกับมึงยิงเพียดกูไปได้ไปปอน
มึงมันหัวจริงๆกูหวังดีมาหยิกกูใส่
โอ้ยังเล่นมากอยู่เลย
เออเออกูไปก็ได้แม่ม
สัตว์